สวัสดีครับ ชาว Merisian นะครับ วันนี้ผมมีคลิปพิเศษมาให้นะครับสำหรับการสร้างหน้าจอหลักนะครับ คืออย่างนี้ครับ เวลาเราเข้า Back Office เนี่ยเป็น True AI trueideaai.com ใช่ไหมครับ หลายคนเนี่ยอาจจะต้องไปป้อนที่ URL เช่นเราอาจจะต้องไปป้อนที่โคมทุกครั้งเลย แล้วเรามีความรู้สึกมันไม่สะดวกเลยนะครับ เราอยากจะให้ URL ตัวที่เราจะเข้าไปล็อกอินที่ True Idea AI เนี่ยมันอยู่หน้าจอแบบนี้นะครับ เหมือน เสมือนหนึ่งเป็นแอปพลิเคชันนะครับ เราทำยังไง เดี๋ยวไปดูวิธีกันนะครับ ขั้นแรกนะฮะเราก็ต้องไปเปิดที่เบราว์เซอร์ก่อนนะครับ เราอาจจะใช้เบราว์เซอร์ Chrome ตรงนี้นะฮะ แล้วก็ป้อนลงไปฮะป้อน URL เข้าไปนะครับ เราก็ป้อน URL ตรงนี้นะครับ โอเค เมื่อเราป้อนเสร็จมันก็จะขึ้นหน้าจอแบบนี้ใช่ไหมครับ ปกติเราก็จะใช้งาน แต่ทีเนี้ยเราจะทำให้มันเป็นเขาเรียกว่าไปอยู่บนหน้าจอหลักนะครับ วิธีการนะครับเข้าไปตรงนี้นะครับ สามปุ่มนี้นะ คลิกเลยครับ แล้วเลื่อนลงไปด้านล่างนะครับ มันจะมีคำว่าเพิ่มลงในหน้าจอหลักนะครับ ตรงนี้นะครับ คลิกเข้าไปเลยครับ แล้วมันจะให้เราพิมพ์ครับ ที่เรารู้กันนะหมายความว่าคุณอาจจะพิมพ์บอกว่า Merris Login Login Merris Merris Office อะไรก็แล้วแต่คุณก็พิมพ์ไปแล้วก็กดเพิ่มนะครับ พอกดเพิ่มเนี่ยนะครับ มันก็จะไปอยู่ในหน้าจอหลักแบบนี้ เห็นไหมครับ นี่นะฮะอันนี้ผมทำไว้ 3 ตัวเลยนะครับมันจะเป็นแบบนี้ครับ เห็นไหม ต่อไปคุณก็ไม่ต้องไปที่เบราว์เซอร์นะครับ สามารถเข้ามาที่หน้าจอโทรศัพท์ของคุณได้เลย แล้วก็กดเข้าไปครับ พอคลิกเข้าไปก็สามารถล็อกอินได้ปกตินะครับ เวลาออกไปยังไงฮะ มันก็ยังอยู่ในหน้าจอหลักนั่นเองนะครับ โอเค trick เล็กๆ น้อยๆสำหรับชาว Merisian ครับ แล้วเดี๋ยวเจอกับคลิปต่อๆไปครับ